Harmony Bread and Bakery เอาเมื่อกี้ไม่ถามน้องเขาหรอว่าใช่ร้านที่อยู่ชายหาดแล้วปิดหรือเปล่า
ฮาร์โมนี ไม่รู้ครับ ช่างมัน ปล่อยมันไป ลากอยู่ตรงนั้น
1,590นี่ไงดูเขารีสอร์ท นะไปทางนู้นอ่ะ
อุ้ย โอ้วรนุชมา
จะไปไหนอะทำไมไปทางเนี้ย
ไปดูชายหาดนิดนึง ว่ามันทะลุได้เปล่า ถ้าทะลุได้ก็น่าจะทางนี้แหละ คอสตาเวซีเดอะมู
ไปทะลุตรงไหนตรงรีสอร์ทโน่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันดูก่อน โอ้ เจอวรนุชด้วยคุณท่าน
มันเหมือนบ้านคนเลยนะที่นักข่าวเขาก็
ไม่เหมือน มันไปทะลุซีเดอะมูนได้
แดดออกแดดออกกลับไปเล่นน้ำดีกว่า
นี่เหรอ
แดดออกนะกลับไปเล่นน้ำ
มันเพิ่งดอดออกเองมันเนี่ยแบบ
เอ้า
เพิ่งออกเอง
ก็นั่นแหละเดินกลับไปก็พอดี ที่เราไปทะลุบ้านเขาสิ
เป็นแบบ
ที่รักเข้ารีสอร์ทเขา เข้า
จ้ะ
มันไปเดินเรื่อยเปื่อยเลย
เอาไปแม่นี่นู่น ไปอีกซอยหนึ่งมันอันนี้แสดงว่าข้าม
นี่ไงมั่วมั่วเนี่ย ไม่บอกว่าเดินสืบเข้าไปน่ะ
จ้ะ
ใส่ละ
แสดงว่านี่ลงไม่ได้ไปอีกซอยนึง ใน Google มันบอกลงได้นะ
เหมือนที่ใน Google มันให้เข้าไปไล่ข้าวโพดอะ
จ้าจ้าจ้าไม่เป็น
อันนี้ใช้ไข่299 บาท
229ไม่เหรอ
อ่ะไม่70เช้าอย่าง
70 70อะไรอ๋อ70โอเค พอยะ อันนี้มาแค่สำรวจไงวะ มาสำรวจ
พอแล้วแหละตอนเย็นก็ออกมากินอีก หน้าย้อน เย็นไม่กิน เย็นไม่กินก็ได้นะกินมาม่าขนมปัง
เย็นกินจืดแล้วค่อยกินมาม่า
ฮะ มันเอาไปใช้ที่หาดใหญ่ไม่ได้นี่มันเกิน90 กิโล ทำไมอันนี้ต้นออกที่ดอกออกที่ลำต้นอ๋อลูก ที่ลูกมะละกอออกแบบนี้เหรอ ระวังคอยสับกันด้วย
ร้านโกไหนวะ เรียกว่าร้านโกอยู่ตรงไหนวะตรงนู้นก็มีไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่ เที่ยวไทยคนละครึ่ง โจบัดเจ็ต ว้าวโอ้ว้าว ชิควิตา โอ้เป็นไงชิคไหมชิค199เอง เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ ยักษ์ระวังลื่นนะ ถูกดีหลีเป๊ะ อะไรนะ
หาดเหรอ
มีสองที่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่มีละ
เนี่ยมันเป็นเหมือนเขา
ตาม Google Map บอกว่ามี นี่ไงโบราณ
นี่ไงคือละ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทำไมจะซื้อผักไปทำกับข้าวกินไง
โอ้ อะไรอะอบตให้
นี่ไงนี่ไง
อะไรเนี่ยครับนี่ ทางไหนดีอะไรเนี่ย
อ่าอะไร
เขาบอกซอยตรงนี้นี่นะ
สวัสดีค่ะแวะทานอาหารได้นะคะ ตรงไปไม่น่าจะใช่แล้ว โอ้ บ้านลอยน้ำแล้ว นี่ไงแค่ตรงนี้
เนี่ยเขาบอกคัสเวย์
ที่จอยอยู่ตรงนี้เหรอ
เข้าไปได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้เดี๋ยว
เดินไปสิ
นี่ไงถนนคนเดิน แต่มากี่โมงวะเนี่ย โอ้โห โอ้ ถนนคนเดินชานม ซันไลท์ อะไร
พระอาทิตย์ขึ้นปะ
อ่า อ๋อต้องมาตรงนี้เหรอ แต่ทำไมไม่เห็นมี
ไม่ใช่
อะไรขายของเลยวะ
ไม่ใช่ถนนคนเดินแบบขายของถนนที่ให้คนเดิน
อุ้ย
เข้าใจอะไรผิดไหม ไม่ได้ถนนขายของถนนที่ให้คนเดิน
โอ้โหเนี่ยทางลงหาดโอเค
ให้คนเดินไปลงหาด ทำถนนใหม่ด้วยตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
อืมอันน่าจะเป็นแบบนู้นน่ะมาก
โอ้ตาย น่าจะรีบสร้างต้อนรับไฮซีซั่น ที่เราสร้างบ้านใหม่กันเยอะ
แล้ว ทำ <laughs> อะไรคะเนี่ย
ว้าว
โอ้นี่ไงที่ขายของทำไมแบบไม่เหมือน
ที่ขายของบ้างอะไรแรง
โรงแรมอะไร น่าจะเป็นร้านขายของนะ
สร้างซะขนาดนี้จะขายใครวะ
ข้างบนไง อ๋อ น้ำท่วม
อันนี้จะเป็นโรงแรมเหรอคะพี่ ร้านขายของ โอ้ ร้านเยอะเลย
อ๋อเนี่ยปลามาลี
อันนี้จะเป็นร้านชาบู
อันนี้ร้านชาบู ว้าว คราวหน้ามาก็มีร้านขายของเยอะแล้วสิ ขายอะไรอ่ะ
เห็นหน้าบอกแล้วเป็นร้านขายของ
ขายอะไรอ่ะ
ร้านชาบู
เรื่องตลาดตะโลที่จองไม่มีแล้ว
นี่คาซาไว้
ยังไง
เออ มีทางลงหาดอย่างนี้สิวะ
อ้าวน้ำใสแล้ว ทำไมรีสอร์ทเยอะก็ออกมาเป็นตรงนั้นเหมือนเดิมนี่นะ
หืม
ก็ออกมาเป็นที่เราเดินเมื่อวานอ่ะ
ก็ใช่ไงแต่นี้ไม่ต้องเดินผ่านรีสอร์ทไง
มาหันมา โอ้ เดินไป
เดินไปทางนี้เดี๋ยว เนี่ยจะสุดแล้วเนี่ยเดินไป
ก็คือเห็นไหมลงไปนิดเดียวก็ถึงต้นขาแล้วอ่ะ ไม่แล้วมันมีทางเดิน
ก็เดินออกไง ก็ออกโรงเรียน
ฮะ
ก็ออกโรงเรียนเหมือนเดิม
ไม่ออกโรงเรียนแล้ว
เหมือนจะมีทางออกทางนี้ทางหนึ่งมั้ง อุ้ย ไม่มาเยอะจังวะ ไม่กล้าเดินไง หรือแม่งเลย
นี่คือโค้งเขาที่
อุ้ย
นี่ออกไม่ได้
มันก็มีไม่มีตัวออกแล้วล่ะ
อ๋อยักษ์หลอก ไม่ได้ไม่ได้
ว่าย
เอาพี่ อ่ะ มาเรียกไปแล้ว อ๋อพี่ขนของ
แค่ไหนเนี่ย ก็มีตรงนี้กับโรงเรียนเดินไปก็
สุด
หืม
เดินไปสุด
ไม่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนเย็น
เย็นไม่เดินแล้วนี่ก็4
พอยัง
โมงแล้ว
ฮะ
เดินตอนนี้เดินตอนไหน
นี่4 โมงแล้วเหรอ
นี่เธอ
พระอาทิตย์4 6 โมงก็ต้อง2 ชั่วโมง
เดินไปค่อยเดินก็ถึง ไม่ได้อยู่นานแล้ว
เก็บ
เดี๋ยวนี้ก่อนเก็บงาน